มา มาเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้อาหาร มื้อเที่ยงของแอดวายเนาะ หลังจากที่ทำไปวัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งออกไว้อีกนะคะ ก็จะทำมีจะมีปลาทูโด เราพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปวัดแล้วเนาะ ไปเพลเนาะ เนี่ย ทีนี้ก็เราเอาข้าวสวยไปวัดเนาะ ส่วนเนี่ย ส่วนข้าวเหนียวเราจะหุงนะคะ เพราะว่าแอดวายบอกแล้วว่าแอดวายทำหม้อไหม้นะคะ หม้อไหม้เยอะแยะ ทีนี้แอดวายต้องช่วยตัวเองด้วยการหุงข้าวเหนียวค่ะ ดูนะคะ นี่ไง หมาดๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆดง ทีนี้จะกรอบนะคะ ข้างล่างก็จะกรอบ ส่วนที่สุกแล้วแอดวายก็คดใส่ ใส่กระติกน้ำนะ ไอ้ใส่กระติกนะคะ แล้วก็รองด้วยผ้าขาวบางเนาะ เพื่อเป็นการว่าไม่ให้ความร้อนนี่เขาหายไปนะคะ เนี่ย ส่วนตัวนี้เราจะเป็นข้าวตังเราจะคดทีหลังนะคะเพื่อนๆ อร่อยฮะ อร่อย ก็ได้อาหารอีกมื้อนึงไปแล้วนะคะ มื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ร้อนอยู่นะคะ ยังคดไม่ได้ นี่นะคะ ข้าวเหนียวเรานะคะ ที่หุงเอานะคะ หุงหุง อ่า ถ้าหุงเนี่ยข้าวจะเปลืองหน่อยนะคะ ว่าจะติดก้นหม้อเนาะ ทำไงได้ล่ะแอดวายทำหม้อนึ่งไหม้เนาะ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโดยเอาหม้อนึ่ง เอาหม้อหุงข้าวที่ไหม้อีกแล้วล่ะ เอาไส้มันมา แล้วก็นำมาหุงแทนเนาะ แทนกันได้นะคะ แอดวายทำทำอย่างนี้นะคะ เนี่ย ข้าวก็สวยนะ เนี่ย ไม่เปียกนะคะ เป็นเม็ด อร่อย ฝีมือยาย ไววายยังดีอยู่นะคะ เพื่อนๆ นี่ไง ไม่ ไม่มีแฉะนะคะ เป็นเม็ดนะคะ อ้างได้เลย อ้างได้เลย ทีนี้มา มาจิ้ม จิ้มแจ่ว เห็นไหม แจ่วบองแอดวายเสร็จแล้วนะคะ ผักต้มก็พร้อมแล้วนะคะ มื้อเที่ยงนะคะเพื่อนๆ นี่ไง เนี่ยปลาทูก็ทอดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ มื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อเช้า มื้อต่อต่อไป วันนี้แอดวายก็ทำน้ำพริก เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้เอามาโชว์ในในชามในถ้วยก่อนเนาะ เดี๋ยวแอดวายจะต้องเก็บใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้รับทานเนาะ จะได้ประหยัดเวลาในการทำเนาะ เพราะว่าทำยุ่งยากมากเลยนะคะ คือน้ำพริก แต่ที่จะสีเข้มๆก็คือเราใช้พริกแห้งคั่วเองนะคะ และดำๆอีกทีนึงก็คือมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกมะเขือเทศเนาะ หอมกระเทียมข่าเราพร้อมนะคะ ทีนี้ อ่า ส่วนผักเรามันจะมีแมงวันหน่อยนะคะ แล้วก็มือไล่เนาะ ถั่วพลูนี่เราจะไม่ไม่ไม่ทำให้สุกนะคะ เพราะกรอบเนาะ กรอบ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ความกรอบจาก อันนี้ดูปั้นข้าวเหนียวรอที่จะจิ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ วางข้าวเหนียวก่อน วางไว้ก่อน เนี่ยชะอมเราก็ลวกแล้วนะคะ นำเสนออาหารมื้อเที่ยงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ข้าวเหนียวเราพร้อมที่จะ รับทานอ่ะ ทีนี้เราก็ปิดปิดก่อนเนาะ เดี๋ยวความร้อนใน ในตัวนี้จะ ไม่อุ่นเนาะ เพราะเราไม่มีกระติกข้าวเนาะ ไวๆเอาง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ได้เอาอะไรยากๆนะคะ มีอะไรก็ใช้ไปนะคะเพื่อนๆ มันเป็นสูตร มันเป็นเคล็ดของไวๆเนาะ โอเค เนี่ยเรียบร้อยนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหุง ส่วนข้าวตังเนี่ย เราก็มาคดกินทีหลังเนาะ เคี้ยวเล่นๆ เคี้ยวในเวลาที่เราอ่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ หรือว่าเราเข้าไลฟ์เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ มีประโยชน์มากเลย นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวเหนียว ก้นจะเป็นข้าวตังนะคะเพื่อนๆ เรากินไม่หมดวันนี้เราเก็บไว้ใน ตู้วันหน้าก็ได้ค่ะข้าวตังไม่เสียนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนกับที่เรากินข้าวนางเล็ดเนาะ ไปซื้อเข้ามาเนี่ย ก็แข็งเคี้ยวจนฟันจะร่วงละ ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ข้าวก็เป็นน้ำมีมีน้ำตาลในตัวนะคะ ไม่ต้องไปจิ้มไม่ต้องไปทำอะไรเลย ก็เคี้ยวเคี้ยวอมอมเล่นๆเนาะ ทำให้ว่า ปากไม่ว่างเนาะ คลายเหงา ใครทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ แอดไวก็บอกไปตามนี่แหละ นี่ข้าวเหนียวที่ติดก็ไม่ไม่เละนะคะ แล้วก็ปั้นได้ง่ายไง เดี๋ยวพาไปจิ้มน้ำพริกเนาะ มาจิ้มน้ำพริกกัน นี่จิ้มแล้วนะ เดี๋ยวจิ้มเยอะเด้อ นี่อ่ะ อาม นะ จิ้มก่อนเด้อ อืม กรอบนะคะ กรอบเพราะว่าเป็นข้าวตังเนาะ ฝีมือแอดไวอร่อยนะ น้ำพริกจะบอกให้ จะได้ไม่มีใครมากินด้วยเนาะ อ่า อืม รสชาติพอดีเลย แอดไวไวไม่ใส่พริกเยอะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกหอมกระเทียมนะคะ ยิ่งมาได้ ผักต้ม อือหือ สุดยอดไหม อยากกินใช่ไหมล่ะ นี่มีปลาทูด้วย อะไรมันจะขนาดนี้ใช่ไหม มามา ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ไง อร่อยนะคะเพื่อนๆ ทำทานเองนะคะ น้ำพริกเหลือ แล้วก็แบ่งออกมา ทานเฉพาะพอเพียงนะคะ ที่เหลือเราก็เก็บใส่ตู้ไว้ นะคะ ทำครั้งเดียวประหยัดเวลา นะคะ อย่าลืมความอร่อยเติมลงไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่รับชม กดไลค์กด ติดตามให้แอดไวไวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมื้อเที่ยงนะคะเพื่อนๆ